นี่นะลานะกำลังมักอายอันหนึ่ง
ฮะ
มักไผล่ะล่ะ
ผู้บ่าวก็มาล่าใสนี่ตี
บ่
ไผล่ะไผล่ะ
ไผละบัด
ผู้บ่าวขอนแก่น
ไผละบัด
ผู้บ่าวขอนแก่น
อืม
อีหล่ามึงมักผู้บ่าวบ่ทันได้เป็นแม่นบ่
มาก
อุ้ย
หลักน้อยตาจมูกจมูก
โอ้ ย
โอ้ยไปเถ่าเถ่า
ต้อหน้าต้อตาคัก
บ่ไหวดอกจะมาขายหน้าเพิ่นอยู่นี่มันจะมามักเพิ่นจังไดเดี๋ยวนี้ไปมาเมื่อ
เออ อู้จักสิหยัง
ยายจ๋าดวงแก้วก็อยากมีผู้บ่าวคือเอื่อยดวงใจ
บ้านนี่
ตายแล้ว
อยากมีผู้บ่าวแล้ว
แต่ว่าตอนนี้นะ ยังบ่มีผู้ใดมาจีบเลยจ้ะยายจ๋า
เออ ตกมาปีนี้มักเบาแล้ว อุ้ย
เจ้าเบิ่งเอาดีๆเป็นหยังหลานสาวเจ้า อีหล่าเอ้ยขี่ไข้ข้อกับบ่ทันในหลอนอยู่
เออ
โตกับซ้ำเขียดนี่สิมามีผู้บ่าวจังไหน
ห่วย บัดไม่ใหญ่โตเทาะสร้างไม่ใหญ่คือมีได้แต่หล่าคือสิมีบ่ได้
เอาเถียงอยากมีบ่เดียวเนี่ย
ตากะเท่าเท่า
อ้าวเท่าก็ใช้โก้ทีมสมก็ใช้เท่าอีนี่ตัวแห่งไหนสัน
ตอนนี้นะลานะกำลังมักอายอันหนึ่ง
ฮะ
มักไผล่ะล่ะ
ผู้บ่าวก็มาล่าใสนี่ตี
บ่
ไผล่ะไผล่ะ
ไผละบัด
ผู้บ่าวขอนแก่น
อืม
ผู้บ่าวขอนแก่น
ไผน้อบาดนี่
บ่แมนบ่แมนอยู่ไทยเฮียนนี่แหละจ้า
เฮ้ยไทยเฮือนเฮาอีกแล้วไผล่ะ